สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 6 มิถุนายน 2564 ครับ นำวันจ่ายเงิน ผู้สูงอายุผู้พิการเด็กเดือนมิถุนายน 2564 มาเล่าให้ฟังครับ 10 มิถุนายนครับ รัฐบาลมีการจ่ายเงินให้กับกลุ่มต่างๆ 3 รายการ รายการที่ 1 ผู้สูงอายุรับเบี้ยยังชีพ 600 ถึง 1,000 ตามขั้นบันไดของอายุนะครับ โอนเข้าบัญชีธนาคาร หรือบางคนรับเป็นเงินสดก็รับที่ช่องทางเดิม เทศบาลหรืออบต.ตามที่เคยรับนะครับ กลุ่ม 2 ครับเบี้ยความพิการนะครับ ผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปี โอนเข้าบัญชี 1,000 บาทนะครับ แล้วก็อายุ 18 ปีขึ้นไป 800 บาทนะครับ ส่วนผู้ที่รับเป็นเงินสดก็รับที่ช่องทางเดิมที่เทศบาลหรืออบต.ตามภูมิลำเนานะครับ รายการที่ 3 ครับเงินโครงการอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง 6 ปี เดือนละ 600 บาทที่คุณแม่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้นะครับ เงินก็จะเข้าบัญชี 10 มิถุนายน 2564 แจ้งมาให้กับท่านผู้ชมที่เกี่ยวข้องได้รับรู้รับทราบและไปเบิกไปถอนเงินมาใช้ครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว